มาแล้วเหรอเขาตื่นอยู่ไหมคะตื่นอยู่ค่ะกําลังดูเอกสารตอนเย็นเขากินดีไหมดีค่ะแล้วลูกคุณละ่ะคะสบายดีค่ะกินนมเสร็จก็หลับแล้วล่ะค่ะ ันไปแล้วนะลูกล่ะหลับไปแล้วพยาบาลเฝ้าอยู่ฉันเห็นเธอนอนจนทิ้งแล้วก็เลยแวะมาดูนายนะพรุ่งนี้ก็ออกแล้วไม่ต้องถอมาก็ได้อยู่โรงพยาบาลเดียวกันทำไมจะมาไม่ได้ล่ะ<ว>ฉันคิดถึงนายนะ<ว>ยดูขึ้นเถอ เอาทำไมอ่อถ้าแยกกันไม่ได้ก็นอนที่นี่สิคะ <c oughs> ไม่หรอคะ <c oughs> <c oughs> นอนที่นี่เหรอ <c oughs> ถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องอุ้มลูกมาด้วยสิให้พยาบาลฟอาทั้งคืนวางใจไม่ได้หรอกวางใจอะไรไม่ได้พยาบาลแผนกสู เชื่อชาญการเลี้ยงเด็กนะลู่เฉินนายเนี่ยไม่เหมือนพ่อคนละสักนิดนะไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันมานานแล้วนี่ก็ได้พูดอะไรเพราะๆหน่อยสิได้คืบจะเอาศอก สำหรับนายแน่อยู่แล้วนี่เด็กดีเราต้องบอกลากันแล้วนะ <c oughs> ตอนนี้เธอยังพูดไม่ได้แต่ดูออกนะคะว่าเธอชอบคุณมากเลยส่งมาเถอะคะ <c oughs> อ <Ooh. c oughs> เด็กดีจ้ะเราจะกลับบ้านแล้วนะ <c oughs> กลับปักกิ่งแล้วไานตั้งชื่อนะชูหยางชูหยางไม่เลวนี่เข้ากับเฉินเสี่ยวกี่วันถึงคิดออกเนี่ยไม่ต้องคิดมันออกมาจากสมองเลย